คำบูชาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิต ครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วย ยะทาพุทธโมยะ กราบนมัสการ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ วัดเขาท่าเทียม อำเภอ UThong จังหวัด Suphanburi น้อมนำบุญมาฝากค่ะ